ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 เพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายพิบูล หัตถกิจโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในการมอบสิ่งของพระราชทานแก่นักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายวุฒิศักดิ์เหล็กคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนางอังคณาหัตถกิจโกศล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจคณะครูอาจารย์ และนักเรียนร่วมพิธี ทั้งนี้ปีการศึกษา 2560 มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มัธยมศึกษาปีที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 327 ผืน จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวิชราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ที่ทรงพระเมตตาพระราชทานผ้าห่มกันหนาวกับนักเรียน และในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ขอให้นักเรียนที่ได้รับผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ตั้งใจเรียน มีความขยันหมั่นเพียร ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมและเป็นกำลังหลักของประเทศชาติต่อไป โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ สังกัดกองการศึกษาพิเศษ กรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ และเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2556 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีพระชนมายุครบ 84 พรรษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนจัดการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาส 10 ประเภท เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ การแสดงออกด้านดนตรีและนาฏศิลป์พื้นเมือง ปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทักษะการดำรงชีวิตและยึดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิตเพื่อให้สามารถพึ่งตนเองได้ และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 823 คน มีบุคลากรรวม 73 คน มีนายวุฒิศักดิ์เหล็กคำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์